ผู้โดยสารที่มายืนชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ ต่างสะดุดตากับแถวกล่องอะคริลิกใสตรงหน้า ภายในสะสมไว้ด้วยธนบัตรและเหรียญจากหลากหลายประเทศ ทั้งเงินไต้หวัน เวียดนาม สหรัฐ ไปจนถึงดอลลาร์บรูไน หลากหลายรูปแบบที่วางโชว์อยู่ตรงหน้า ถ้าไม่บอกก็คงคิดว่าเป็นน้ำพุขอพรรูปทรงประหลาด ซึ่งภาพที่แปลกตานี้ทำให้นักเดินทางที่ผ่านไปมาต้องหยุดมอง
就是觉得
นักเดินทางท่านหนึ่งกล่าวว่า
很新鲜，然后很多不同国家的人来台湾，开心。
รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดี เห็นคนจากหลากหลายประเทศมาเยือนไต้หวันแล้วก็รู้สึกดีใจ ธนบัตรแต่ละใบที่ถูกทิ้งไว้ในจุดชาร์จนี้ เปรียบเสมือนการสะสมรอยเท้าของนักเดินทางจากทั่วโลก จุดชาร์จนี้ตั้งอยู่ที่ประตูทางขึ้นเครื่องในสนามบินเถาหยวน ประชาชนบางส่วนคาดเดาว่าอาจจะเป็นความตั้งใจที่จะจ่ายค่าบริการ ขณะที่บางคนมองว่าเป็นวิธีการแสดงว่าฉันมาถึงที่นี่แล้ว ของนักท่องเที่ยวต่างชาติแทนการเขียนข้อความทิ้งไว้ ผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งกล่าวว่าการหย่อนเหรียญแบบนี้ก็ดีนะครับ ดีกว่าการไปขีดเขียนข้อความทำลายความงดงามของสถานที่ พื้นที่เล็กๆนี้ได้บรรจุโลกใบใหญ่เอาไว้ จากจุดชาร์จธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นจุดเชื่อมโยงความรู้สึกของนักเดินทางอย่างไม่ได้ตั้งใจ จีรัตน์อมตยมนตรี ทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน